สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบห้า แล้วนะครับ ที่เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะทำ Logic ในส่วนของการ Edit Profile นะครับ กับ Database ที่เป็น Firebase นะครับ ในเนื้อหาวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ดี ไอ เอ่อ รีวิวในส่วนของ Design UI นะครับ แล้วก็มา Coding กันนะครับ ในส่วนของ UI ที่เราทำไว้แล้วใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่มีการกด Save ก็จะ Save ลงไปใน Database นะครับ แล้วก็ ขึ้น Snack Bar ว่าตัว Save Complete นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัว Flutter นะครับ เราก็มาที่ตัว ตัว Library นะครับ แล้วก็ตัว Screen เราจะ Copy ตัว อี พี ที่ ยี่สิบสี่ขีดหนึ่ง มานะครับ ก็มาที่ อี พี ยี่สิบสี่ขีดหนึ่ง Copy คลิกที่ Screen กด Ctrl V นะครับ แก้ตัวนี้นะครับ เพจตรงนี้ก็เป็นตัว อี พี ที่ สี่สิบหก แล้วนะครับ สี่หกหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ สี่หกหนึ่ง เราก็มาแก้ตรง อี พี สี่สองสี่หนึ่ง นะครับ ถูกไหมครับ โอเค น่าจะถูกแล้วนะครับ Ctrl H นะครับ Ctrl V แล้วก็ สี่หกหนึ่ง นะครับ สี่หกหนึ่ง เพจ ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่ส่วนที่เป็น เมนนะครับ เพิ่มปุ่มเข้าไปปุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมแบ็กรอไว้ก่อนนะครับ ก็เพิ่มปุ่มเข้าไปปุ่มหนึ่งนะครับ เป็น สี่หกหนึ่ง นะครับ สี่หกหนึ่ง ในส่วนที่เป็น Logic นะครับ Edit Profile แล้วกันนะครับ Profile นะครับ ก็ในส่วนแรกนะ สี่หกหนึ่ง น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับ สี่หกหนึ่ง มาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ สี่หกหนึ่ง เพจนะครับ แก้ตรงนี้ ชี้ที่ตรงนี้ครับ Quick Fix แล้วก็ Import นะครับ เดี๋ยวเข้าไปแก้เป็น Reference Path นะครับ ข้างบนเหมือนเดิม ใส่ดอทตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็คลิกที่นี่ก็จะไปที่ สี่หกหนึ่ง นะครับ มาแล้วนะครับ สี่หกหนึ่ง แต่ว่าเราเดี๋ยวเราแก้ตัว Title เข้าไปนะครับ เป็น สี่หกขีดหนึ่ง นะครับ นี่จะเป็น Logic แล้วนะครับ ครับ ตรง Logic ตรงนี้เราก็ต้องหาปุ่ม Save นะครับ ปุ่ม Save ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Save เรา implement ตัวฟังก์ชัน Save Profile ไว้แล้วนะครับ Save Profile ตรงนี้ โยนมาเฉพาะในส่วนของอีเมลนะครับ จริงๆต้องโยนมาให้ครบนะครับ Save Profile นะครับ อีเมลนะครับ เดี๋ยวเราจะโยนตัวอื่นมาด้วยนะครับ String name String address นะครับ String mobile number นะครับ String lineId นะครับ ตรงนี้โยนมาแล้วนะครับ จากนั้นเรามาที่นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น name นะครับ แล้วก็ name controller มีไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่ได้สร้างไว้ เดี๋ยวเราลองหา name controller ข้างบนดูนะครับ มีไหมครับ name controller มีนะครับ ต้องเจอนะครับ ตรงนี้เป็น name name controller จุด text นะครับ มีนะครับ แล้วก็เป็น address address controller นะครับ ทำไมไม่ขึ้นนะครับ ress controller dot text นะครับ อย่าลืม text นะครับ address name mobile number นะครับ แล้วก็ mobile น่าจะเป็น mobile controller dot text นะครับ ก็เป็น line ไอ ดี นะครับ เป็น line controller dot text นะครับ เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็น เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะใส่ค่าเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ name เนี่ย เท่ากับชื่อผมนะครับ จะได้ไม่ต้องพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับ dot text นะครับ เท่ากับ mobile ศูนย์แปดห้าหกพันหกศูนย์หกนะครับ อันนี้เบอร์ผมเองนะครับ แต่ไม่ค่อยได้เปิดใช้นะครับ address เป็นบางนา Bangkok สองห้าหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ส่วน line email address dot text นะครับ เท่ากับ com นะครับ line ไอ ดี นะครับ เท่ากับ อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา back ทีนึงแล้วคลิกเข้ามาน่าจะแก้ มันน่าจะขึ้นให้แล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นให้หมดแล้วนะครับ หลังจากกด save นะครับ เราก็มา implement ในในส่วนที่เป็น save ส่วนตรงนี้นะครับ Save Database to Cloud Firestore มาเลยนะครับ นี่เกินมาสองตัวนะครับ นี่ผมขอมาสักสองแท็บแล้วกันนะครับ ครับในส่วนของ Cloud Firestore นะครับ เราก็จะ save ก็เป็น Firestore Firestore นะครับ dot instance นะครับ dot collection นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผมจะตั้งชื่อเป็น table ที่ชื่อว่า tm user แล้วกันนะครับ Dot document นะครับ ตัว ไอ ดี เราผมจะให้เป็นอีเมลแล้วกันนะครับ อีเมล เพราะอีเมลเนี่ยไม่ควรที่จะซ้ำกันนะครับ dot set data นะครับ ตัว data มีอะไรบ้างนะครับ ก็ใส่ด้วยตัวเครื่องหมายปีกาซึ่งเป็น list นะครับ data ก็จะมีอีเมลนะครับตรงนี้ก็เป็นอีเมล name ก็เป็น name นะครับ parameter รับมา address เป็น address นะครับ line mobile number จริงๆต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ถึงข้างหลังทีหลังนะครับ mobile number line ไอ ดี นะครับ ก็เป็น line ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวเราไล่ใส่นะครับ ตัว list ข้างหน้าจะต้องเป็นมีเป็น string นะครับ name address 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 นะครับ ใส่ string นี้เข้าไป mobile number line ไอ ดี นะครับ น่าจะครบทุกตัวแล้วนะครับ ตรงนี้เหมือนมี error หนึ่งจุดนะครับ โอเค ไม่มี error แล้วนะครับ จากนั้นเราจะโชว์ในส่วนของ snack bar ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ dot ด้วย then นะครับ ตรงนี้โอ้ dot ด้วย then นะครับ ไม่ใช่ dot ด้วย error ตรงนี้เราลบแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายปีกานะครับ เพื่อใส่ statement ให้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ dot ตรงนี้นะครับ catch error นะครับ ใส่ตรงนี้เป็นวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็เป็น error นะครับ ใส่เครื่องหมายปีกาเพื่อใส่ statement นะครับ ตรงนี้ผมเคาะมาทีนึงนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ตัวที่เป็น scaffold ที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาใส่ scaffold ที่หลังตรง error ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามัน error snack bar โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ error นะครับ ยีนตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นสีเป็น red แล้วกันนะครับ register profile error นะครับ ตรงนี้ due to เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็ใส่ตัวแปรตัว error เข้าไปนะครับ ที่ลิงก์มาจากตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ register complete นะครับ เดี๋ยวเราลองกดดูเลยนะครับ ก็กด save นะครับ ครับ register โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรากดไปอีกรอบนึงเนี่ย มัน เดี๋ยว เดี๋ยวผมกดให้ดูครับ เข้าไปที่เว็บก่อนนะครับ ถ้ากดไปอีกรอบเนี่ย มันก็จะเป็นการอัปเดตนะครับ เพราะคีย์เพราะ document มันตรงกันนะครับ คือ document ตัวที่เป็นอีเมลนะครับ ก็เข้าไปที่ Firebase นะครับ ตรงนี้ go to console นะครับ Project สี่หนึ่ง อันนี้ถ้าเกิดว่าสร้างของตัวเองไว้โยนเข้าตัวเองก็จะเห็นข้อมูลในของตัวเองด้วยนะครับ Cloud Firebase นะครับ Database ใน Firebase ก็จะมี Cloud Firebase แล้วก็ Real Time Database นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ ที เอ็ม User นะครับ โยนมาแล้วนะครับ ข้อมูลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ จะดูว่าพอโยนเข้ามาอีกทีที่คีย์เดิมเนี่ย มันก็จะอัปเดตให้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคีย์ใหม่มันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้นะครับ กด Save อีกทีนะครับ อันนี้เป็นคีย์เดิมมันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง test เป็นคีย์ใหม่นะครับ ตัวอีเมลผมจะเปลี่ยนเป็น Yahoo นะครับ ตัวอีเมลตัวนี้เป็น Yahoo นะครับ S A Y O เข้าไปที่เว็บนะครับ ถ้า Yahoo เป็นคีย์ใหม่ มันก็จะโยนตัว Document อืม Gmail ยังเป็น Gmail อยู่นะครับ เดี๋ยวผม back ทีนึง กดไปที่ Edit Profile นะครับ แล้วก็ Save ที่ Yahoo นะครับ อันนี้เป็นคีย์ใหม่ มันก็จะมาใหม่นะครับ ถ้าเป็นคีย์เดิมเนี่ย ตัว Yahoo มันก็จะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม Save อีกทีนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวค่าใหม่ ที่เป็น Yahoo ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ทันนะครับ นี่ Yahoo นะครับ เดี๋ยวผมเอา Yahoo ออกนะครับ New นะครับ ตรงนี้ละกัน New มันจะขึ้นคำว่า new ขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันเจอคีย์เดิมนะครับ เป็นอีเมลเดียวกัน คีย์ก็คือตัวชื่อ document เนี่ยแหละครับ ตัว NoSQL ของ Firebase เนี่ยจะเก็บเป็นลักษณะของ document นะครับ ในแต่ละ record เนี่ยก็จะเป็น document ใน document ก็จะมีตัว field ต่างๆนะครับ ในชื่อ database เนี่ยเราก็จะเรียกว่า collection นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม save screen ไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว save สักครู่นะครับ เดี๋ยวเปิดตัว PowerPoint แล้วก็ Capture Screen ไว้ให้นะครับ Final ยู ไอ ก็จะเป็นประมาณประมาณนี้นะครับ พอดีไม่รู้จะ test ตัว Error ยังไงนะครับ ถ้า test Error ได้มันก็จะโชว์ Error ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองที่มันไม่ Error ก่อนแล้วกันนะครับ กดตัวนี้ปุ๊บ มันต้องขึ้นเขียวๆปุ๊บ เรา Capture Screen ไว้ก่อนปุ๊บ นี่ครับ Capture Screen เขียวๆไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้โค้ดไม่ยากมากนะครับ ก็ในส่วนของตัว coding ก็นิดเดียวนะครับ Coding ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันข้างล่างนิดเดียว ตรงนี้นะครับ Coding ข้างล่างนิดเดียวนะครับ ตรงนี้ อาจจะ แล้วก็ในส่วนที่เป็น จริงๆก็วันนี้ก็เกือบครบแล้วนะครับ ในที่ต้องการก็คือต้องการที่จะ Design ยู ไอ ออกแบบให้เป็นอย่างนี้กด Save แล้วก็ขึ้น Save Complete นะครับ ตรงนี้ก็ Save Complete แล้วนะครับ ตัว Database ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ Database ก็มีการ Save เข้าไปจริงนะครับ ยู ไอ ก็เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ อี พี สี่สิบหก ก็สั้นๆ ง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ จริงๆเขียนกับ Firebase นี่ถ้า config เรียบร้อยนี่ไม่ยากเลยนะครับ เขียนแป๊บเดียว สามารถที่จะ Save Data ลงไปได้เลยนะครับ ก็ใน อี พี นี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ